ถามนะเพื่อนถามหน่อยนะ
พูดถึงวันนี้ครับเป็นยังไงครับในการแข่งขันวันแรก
ครับผมก็ผมได้แก้แค้นสำเร็จนะฮะคุณโก๋โคราชคราวที่แล้วคุณโกชนะผม สี่ศูนย์ แล้ววันนี้ก็ทำท่าจะดีด้วยดูผมดูจากลูกยาวเขาดีมากเลยนะแต่เพียงจะเป็นพลาดลูกลูกน้ำเงินเกมเกมแรกผมงงนะลูก ลูกหลุมกลางลูกอะไรเงี้ยวันนี้พลาดลูกง่ายมากกว่าลูกต่อเบรกเขาผมดูเขาดูดีกว่าผมนะก็ถึงบอกว่าสนุกเกอร์เมื่อคุณมีโอกาสแต่คุณไม่ฉวยมันก็ แล้วผมก็พอถูพอไถไปตามตามภาษาอาต่างนะครับผม
วันนี้ในสี่เฟรมเนี่ย คิดว่า ผลงานตัวเองให้เปอร์เซ็นต์คิดว่ายังไง
โอ้โหไม่ได้แทงมาสามเดือนถือว่าแทงในขนาดนี้เราคือไม่ต้องพูดถึงมาตรฐานสูงนะฮะเอาแบบมาตรฐานแบบ ผมเบรกเกินห้าสิบสองเกมผมก็ถือว่านี่ผมก็ happy แล้วนะ คือผมอายุจะห้าสิบสองแล้วนี่ครึ่งร้อยครึ่งร้อยของผมก็คือ century break ของผมนะฮะเพราะนั้น ท่านผู้ชมหรือแฟนๆคลับที่ยังคาดหวังกับผมก็ ทำใจนิดนึงนะแต่ก็ต้องเชียร์บังคับเลยต้องเชียร์เพราะว่าไม่ไม่เชียร์ก็ไม่มีผมก็ไม่มีพวกคุณเพราะนั้นเราต้องการซึ่งกันและกันนะครับผม
นัดต่อไปเป็นไงครับ มองไว้
นัดต่อไปผมดูแล้วมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆแต่มันมันตอนนี้มันไม่ได้ห่วงถึงความยากความง่ายผมผมสนุกกับมันมากกว่าจะดูว่าพวกเราทุกคนวันนี้ที่มาเนี่ยผมสังเกตว่า แม้กระทั่งกรรมการผู้สื่อข่าวทีวีรู้สึกแบบ เหมือนมาเจอกันน่ะได้เริ่มมีความสุขที่เราไม่ได้เจอกัน ปีกว่าหรือว่าหลายหลายเดือนเดี๋ยวผมรู้สึกว่ามันเราคิดถึงกันจริงๆนะฮะผมบอกแม้กระทั่งเพื่อนจุ้ยเพื่อนต้นทุกคนผมรู้สึกได้ว่าสนุกเกอร์ผมสำหรับผมแล้วตอนนี้ช่างมันก่อนงานอดิเรกก็อยากจะให้ทุกคนแต่ก็ถามว่าอยากทำดีไหมก็อยากทำดีแต่ทุกคนก็ ไม่บางคนมีโต๊ะซ้อมนะบางคนไม่มีก็น่าสงน่าน่าเห็นใจอะครับเพราะฉะนั้นทัวร์นาเมนต์นี้ทัวร์นาเมนต์แรกก็ยังไม่สามารถคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันผมก็ได้แต่คาดหวังว่านายกสุนทรและคุณนักศักดาเนี่ย จะจัดให้ครบเจ็ด Thailand Ranking Event รวมถึงหกแดงและนั่นจะเป็นพระคุณมากเลยเพราะว่านั่นหมายถึงนักกีฬา เหล่านี้ไม่มีเงินเยียวยานะจากจากทางผู้ใหญ่และเอ่อทางผู้ใหญ่รัฐบาลก็เลยทำให้เขาต้องใช้ฝีมือเยียวยาตัวเองนะต้องขอประทานโทษจริงๆเพราะรัฐบาลก็เราไม่ได้ว่าท่านแต่ว่าท่านก็ค่าใช้จ่ายเยอะครับผมเข้าใจก็คิดว่าตอนนี้ก็แต่ถ้าไม่จัด งบก็ต้องไปเรื่องเราก็เนาะเราเป็นนักสู้เราก็ต้องอยากมีการปะทะนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้มันเกิดขึ้น ถึงแม้จะแข่งทีหน่อยยังดีกว่าไม่มีแข่งนะครับผม
ในส่วนของมาตรการการป้องกันที่นี่ดูแล้วเป็นไงบ้างครับ
ผมผมว่าผม happy มากเลยนะทุกคนมามาถึงครั้งแรกวันแรกจอดรถปุ๊บต้องทุกคนต้อง swab แม้กระทั่งผม เอ่อเจ้าหน้าที่ทุกคนต้อง swab หมดนั่นคือเราทำใต้อยู่กฎมาตรการของสบค นั่นหมายถึงว่าเราให้ความร่วมมือของท่านเพื่ออะไรให้งานมันเกิดผลครับแล้วก็ทุกท่านกรรมการก็ดี scorer คุณจุ้ยคุณต้นเหมือนเหมือนเดิมนะทุกคนจะต้องทำหมด ชอบไม่ชอบก็ต้องทำและอาจจะต้องทำผมต้องทำทุกอาทิตย์ด้วยแล้วผมก็เต็มใจทำมาเพื่อให้อะไรเพื่อให้ความสบายใจเราเดินไปไหนคนจะได้เอ้ย ต๋องไม่ติดโควิดนะหรืออยากให้ต๋องติดโควิดครับ <laughs> ครับผม
คุณลุงคะแต่รายการสามอะค่ะปกติมันจะต้องจบรายการสองใช่ไหมมันต้องคิดคะแนนใหม่ทีเนี้ย
กรรมการช่วยหน่อยนะ ช่วยนะเอาเนี่ยมันต่างกันเลยเนาะ เสียงถ้าเกิดเวลาเงียบจะได้ยินเชื่อไหมตอนนี้จะหูดีมากเลยแต่พูดไปเถอะพูดไปเถอะ
สมคะแนนขึ้นทุกปี เพื่อเป็นการพัฒนากีฬาสนุกเกอร์ให้ไปสู่พิธีเปิดการแข่งขันในวันนี้นะครับ ท่านประยงค์ จันเต็งนะครับ ท่านนายอำเภอหัวหินครับ ครับ และ
ท่านดร พัลลภ สิงหเสนีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรี
หก สิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบ ปอสมิธ หก หนึ่ง สามสิบหก ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบแปด วัฒนา เฟรมที่สอง วัฒนา ภู่โอบอ้อม เปิดเฟรม